อืมพี่น้อง ตรงนี้ดอกบางใหญ่พี่น้อง นี่คุณนะ สามดอกเลยพี่น้อง เหี่ยงกันสามดอกเลย อันนี้อีกพี่นะอันนี้ก็สามดอกพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งคุณนะ นะ พี่น้อง เก็บก่อน พองซอยเฮาเก็บฟังหุ่นเฮ้ย นั่นฟังนี่ข้างหน้าเฮานี่ พูนะโอ้ยอันนี้ดอกบางใหญ่เต็มกล่องเลยพูนะ อืม นี่ดอกหนึ่ง ว้ายคู่กันเลยคู่กันเลย เนาะ คู่กันเลย อุ้ยพอลนอุ้ย กรอบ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 เลย ไม่ไม่ปิดไว้ นี่ดอกนึง ดอกนึง เกือบได้หลาย มันก็ได้เป็นหม้อแกงแล้วเด้เนาะ พูนอีกดอก พี่น้องเห็นปะ โอ้ยหัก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  ลายอีกบ่โอ้โลนแฮะ อือหือ โอ้ยอันนี้ นี่ขึ้นโอ้ยผุนพอมันข้างในผุนเฮ้ยเต็มเลย โอ้โอ้
อื้อหือ โอ้
อืม
ทำไมเขาโดนกัด
อืมนี่อีก
โอ้ยกัด
พูนอีกอันนี่นี่นี่ตัวหนาตัวนี้ นี่ นี่ นะ ว้าย จุ่มนึงบักใหญ่เลย ตัวนี้ดิ
อืม เขาเรียกวิดีโอบ่แข็งก่อน
เฮ็ด อ่ะพ่อใหญ่ต่อยหอบมา